สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เวลา สิบหกนาฬิกาสามนาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดหก เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ตามคำทูลเชิญของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสฉลองครบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายฉัตรชัยวิริยะเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และกราบบังคมทูลเบิก นายหงเหลย ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอธิบดีกรมพิธีการทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน กราบบังคมทูลเชิญเสด็จลงจากเครื่องบินพระที่นั่ง โดยมีนายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีน เทียบเท่ารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เด็กชายชาวจีนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเด็กหญิงชาวจีนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวผู้รับเสด็จและคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายจีนประกอบด้วย นายซุนเหวยตง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายจางเจี้ยนเหวย เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและภริยา สำหรับคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายไทยได้แก่ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ นายธานีทองภักดี รองราชเลขานุการในพระองค์ พันโทสมชายกาญจนมณี รองเลขาธิการพระราชวัง พลเรือเอกวีรศักดิ์ อ๊อกกังวาน ราชองครักษ์ประจำพระองค์ และพลอากาศเอกเชษฐาเหมือนแก้ว ราชองครักษ์ประจำพระองค์ แล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวทหารกองเกียรติยศ นางพนิดาเขียวอุไร ภริยาเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง และนางสาวนลินทิพย์หอมวิเศษวงศา อัครราชทูตฝ่ายพาณิชย์ ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายมาลัยข้อพระกร ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง ไปยังโรงแรมที่ประทับ ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ หรือ State Visit ครั้งที่สองในรัชสมัย หลังเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีรถยนต์พระที่นั่งถึงยังโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่ง ซึ่งรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดถวายเป็นโรงแรมที่ประทับ โดยมีนายวรพจน์เจนสวัสดิชัย อัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและคู่สมรส กงสุลใหญ่ที่ประจำการในสาธารณรัฐประชาชนจีนและคู่สมรส พร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง หัวหน้าสำนักงานทีมประเทศไทย ชุมชนคนไทยในกรุงปักกิ่ง พระสงฆ์ เจ้าของธุรกิจ นักเรียน นักศึกษาในกรุงปักกิ่ง และนายชองมาร์คโพลี ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในครั้งนี้ ถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ด้วยทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรก ที่เสด็จพระราชดำเนินเยือน สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ เพื่อทรงเจริญพระราชไมตรี และกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการ ณ มหาศาลาประชาชน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน